ก็เอาใบมะกรูดโรยค่ะ ตามด้วยหอมผักชีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะแหนมนัวจะพาเพื่อนๆมาทำไก่นึ่งสมุนไพรกันค่ะ เราไปลงมือทำกันเลย เราจะมาตำเครื่องหมักกันค่ะ มีตะไคร้นะคะ ข่าแล้วก็รากผักชี โขลกก่อนค่ะ พอละเอียดแล้วก็ใส่พริก หอมแล้วก็กระเทียมค่ะ แล้วก็จะฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปนะคะ โขลกหยาบๆก็พอนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก ก็โขลกค่ะ แหนมก็จะโขลกประมาณนี้นะคะ หยาบๆแบบนี้พอแล้วค่ะ แล้วก็ไปใส่ไก่ค่ะ ปรุงเครื่องด้วยน้ำมันหอยค่ะ ผงชูรสนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลาค่ะ ใครจะใช้เป็นเกลือก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็คลุก ไม่ใช้มือนะเนี่ยล้างมือแล้ว ทุกคนค่ะ แล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ทุกคนค่ะ หมักได้สามสิบนาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งกันนะคะ แหนมตั้งซึ้งไว้แล้วนะคะ เดือดแล้วแหนมก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ร้อน ทิ้งไว้ เราจะนึ่งทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่ครบยี่สิบนาทีแล้วค่ะ ก็เอาใบมะกรูดโรยค่ะ ตามด้วยหอมผักชีค่ะ แล้วเราก็นึ่งทิ้งไว้ประมาณห้านาทีค่ะ นี่ ดูสิหอมมาก มากินด้วยกันค่ะ แต่มันร้อนนะทุกคน มาค่ะมาชิมด้วยกัน ชิมน้ำมันก่อนนะ อืม รสชาติดีอยู่นะ หอมเครื่อง แต่มันร้อนทุกคนดูควันเนี่ย จะกินได้ไหมเนี่ย มันเหมือน มันเหมือนอ่อมไก่ อ่ะให้เพื่อนๆก่อนอ้ำดูควันสิจะกินได้ไหมเนี่ยเป่าก่อน อืม รสชาติดี ถือว่าอร่อยอยู่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดใบมะกรูด อย่ากดไลค์ก็กดเถอะจ้า ไว้เจอกันใหม่ไปก่อนเด้อบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ